พลพรรคนักปรุง plus
นอกจากรสชาติของมะเขือเทศนะครับเมนูนี้เนี่ยก็จะโดดเด่นด้วยพวกเครื่องสมุนไพรซึ่งล้วนเป็นเครื่องสมุนไพรสไตล์ไทยๆนะครับแล้ววันนี้สำหรับตัวชิ้นส่วนไก่ที่เราใช้เนี่ยเราก็ใช้เป็นสะโพกไก่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากการนำเครื่องสมุนไพรนะครับไปบดสับนิดหนึ่งครับสำหรับสมุนไพรในสูตรที่เราใช้นะครับก็จะมีหอมแดง กระเทียม ขิงประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับซึ่งก่อนใส่ลงไปในเครื่องผมซอยให้บางลงเล็กน้อย พริกจินดา ปั่นให้พอเข้ากันครับ ตั้งกระทะให้พอร้อนดีนะครับใส่น้ำมันมะกอกลงในกระทะ โรยเกลือบนไก่เล็กน้อยครับ นำสะโพกไก่นะครับลงไปจี่เอาด้านหนังลงก่อนครับ โรยเกลือนะครับ พอหนังไก่สีสวยนะครับพลิกด้านครับผม ทอดไก่ให้ด้านนอกสีสวยนะครับก็พอแล้วครับนำออกมาพักครับผมเทน้ำมันส่วนเกินทิ้งนะครับ กระทะใบเดิมนะครับน้ำมัน1ช้อนโต๊ะใส่เครื่องที่เราโขลกตามลงไป เราจะใส่ตะไคร้นะครับผมซึ่งตะไคร้ของเราเราจะหั่นเป็นท่อนครับบุบเล็กน้อยครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับผม ผัดให้พอหอมนะครับตามด้วยส่วนประกอบของมุตติพิวโทมาโต้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วเราก็ลดไฟก่อนนะครับข้อดีของมะเขือเทศของมุตติตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นมะเขือเทศพันธุ์ดีจากอิตาลีนะครับตัวนี้จะมีลักษณะที่ยาวนะครับผิวเนี่ยเอาออกหมดแล้วเวลาที่เราใช้ทั้งตัวผลมะเขือเทศแล้วก็ใช้ตัวน้ำมะเขือเทศเข้มข้นที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับเราใช้แบบที่ เป็นมะเขือเทศทั้งผลนะครับแต่ลอกผิวออกแล้วเนี่ยครับเนื่องจากว่าเราต้องการได้ เนื้อสัมผัสของสตูที่มีความเข้มข้นนะครับแล้วเวลาที่เราเคี่ยวเนี่ยเราสามารถเคี่ยวได้นานๆเลยครับมะเขือเทศทั้งผลเนี่ยเขาจะค่อยๆแหลกออกแล้วก็ผสมกับตัวของสตูเราครับ ผัดเล็กน้อยนะครับให้ชิ้นมะเขือเทศของเราเนี่ยค่อยๆแตกหลังจากนั้นก็ฉีกใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลครับ ใส่ชิ้นไก่กลับลงไป ตามด้วยน้ำสต๊อก หลังจากที่ส่วนผสมเดือดอีกครั้งเราจะลดไฟลงเล็กน้อยนะครับไม่ต้องแรงมากเคี่ยวแบบเปิดฝาเลยครับเคี่ยวเป็นเวลา20 นาทีครับ สตูสูตรนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับและการที่เราเคี่ยวแบบเปิดฝาเนี่ยครับมันจะทำให้ตัวซอสเนี่ยข้นขึ้นเรื่อยๆนอกจากไก่แล้วนะครับ สำหรับตัวซอสสตูเนี่ยผมยังไม่มีการปรุงด้วยเกลือดังนั้น ต้องชิมเล็กน้อยครับ ว้าวเกลือเล็กน้อยครับผม ตัดรสนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือจะรับประทานกับพาสต้าก็เข้ากันได้ดี ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ